แต่มึงต้องพูดให้ครบนะว่ามันล้อหลอกเรายังไงบ้าง
อ่าพี่ก็ช่วยพูดด้วยผม
แม่เรื่องมันเกิดยังไงพี่เบิร์ด
อ้าวพี่ไปเล่นงานร้าน
อ่า
ไอโดอยู่ไอโดอยู่ในเหตุการณ์ คือไอคนเนี้ยพี่ตีมันไปสี่พี่ตีไปสี่ตัวใช่ไหมคือมันเติมได้แค่คนเดียว แล้วไอเฮียเนี่ยขับรถมาไม่ใส่เกราะแล้วมาลงข้างๆปั๊มเหมือนคนเติมน้ำมัน
อ่า
กูก็นึกว่า
ทำไมไม่ใส่ชุดแก๊ง
ลงข้างข้างปั๊มแต่ยังไม่ใส่กล่อง
กูก็นึกว่ามันจะเติมน้ำมันกูก็นึกว่าประชาชนกูก็เลยเดินกลับแล้วพอกูเดินกลับปุ๊บ มันตบเกาะแล้วมันก็เอาหยิบเพื่อนไปชุบแล้วกูก็เสียเวลาอีกสักพักใหญ่เลยเพราะเดี๋ยวมันชุบตื่นชุบตื่นอย่างนั้นอ่ะปั๊มมันชุบง่ายใช่ไหมล่ะ
อ่า
ถ้าเป็นอันตรงๆคือมันลงมาปุ๊บกูสามารถแทงได้แล้วแต่กูเดินกลับเพราะว่าเห็นมันไม่ได้ตบเกาะไง กูเลยพอกูเล่นจบปุ๊บกูมาถามว่าทำไมตรงนั้นไม่ตบเกาะตั้งแต่ข้างนอกมันบอกว่าผมลืมตบครับเอาแล้วทำไมไม่สปิริตหน่อยล่ะแบบขับออกไปข้างนอกก่อนแล้วค่อยเข้ามาเล่นแม่งก็ล้อหลอกล้อหลอกอะไรผมก็ต้องป้องกันตัวเองผมนู่นหนุ่มนี่แบบงั้นถ้าไม่พอใจขอโทษละกัน อ่ะขอโทษละกันก็บอกโอ้ขอโทษละกันนี่ชิโร่ก็อะไรก็ไม่รู้ใส่เหมือนกันอ่ะ
ขอโทษแล้วกัน
คือเหมือนมันไม่สำนึกผิดอ่ะมันขอโทษละกันอ่ะมันแบบไม่พอใจก็เอาขอโทษละกันแล้วมันก็ล้อหลอกกูอ่ะแบบว่าอะไรกูบอกอยากโดนตี
เรียกเลยไม่เรียกสภา
อยากโดนตีเหรออยากโดนตีเหรอเอ้ยห้าวอ่ะเงี้ยมันก็บอกอะไรโดนอะไรอะไรไหนเราโดนอะไรอะไร แล้วก็ควรต้องตีนยาวเลย
เดี๋ยวพี่เลยแทงเลยเหรอ
แบบกูไม่ได้แทงมันอยู่ในนะเขตร้านแทง
แล้วเอาแม่งเลยปะล่ะพี่ปื้
แล้ว
เปิดเลยปะ
แล้วพอกูรู้เรื่องใช่ปะ
อ่า
กูก็ไปเจอแก๊งมันก่อนคนนึง
นะ
กูให้แก๊งไอคนนั้นอ่ะเต้นท่าที่มันเด้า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 กับพื้นอ่ะ
ก็ต้องมอบอะก็ทำกับพี่ปื้ดอะ
แล้วมันก็เต้นแล้วทีนี้พอไอตัวต้นเรื่องมันมามันไม่เต้นกูบอกให้มันเต้นมันไม่ยอมเต้นมันก็
เนี่ย เอาเลย
แล้วมันก็
เนี่ยพี่มาดีก็ผู้ใหญ่ก็บอกพี่มาดีก็บอกเอาแตกเลย
แล้วมันก็หัวล้อคีคักใช่ มันก็หัวล้อคีคักใส่กู กูก็
ใช่มันบอกพี่โบเหรอ
ไม่รู้
คือมันมองมึงเป็นตัวตลกไปแฟงตอน
กูก็เลยแทงมันเนี่ยแทงมันปุ๊บมันลุกมาปุ๊บมันต่อยกู
อ้าว
ต่อยหมัดนึงมันบอกโอ๊ยลั่นลั่นลั่น
อ่า ล้อหลอก
ลั่นอะไรวะลั่นอะไรวะการต่อยมีลั่นด้วยเหรอ
ไม่มี
ไม่กูถ่ายรูป
ตั้งใจ
แต่ถ่ายรูปไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงตื่นมามึงลั่นใส่กำแพงได้ไหมไม่ได้
ไอโดนอ่ะมันโดนแน่ไอโดนอ่ะมันโดนแน่ไอข้อหาลั่นเนี่ยนั่นแหละเสร็จแล้วกูก็มาไล่ด่ามัน มาไล่ด่ามันว่า อะไรนะ
ด่ารัวไหมตอนนั้น
แม่กูก็แวะมากูก็ถามไอ้ด็อกกี้มึงตะแคงเยี่ยวปะวะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
มีเรื่องกับDGเหรอ
ฮัลโหล
เออ
เอาดี
เฮ้ยเหมือนไม่รู้นะเนี่ยคนนี้
มาเบิกรถดิ
ก็เพิ่งมา
ก็มาแวะด่ามันอยู่เรื่อยเจอมันก็ด่าเจอมันก็ด่า
ไม่มันล้อหลอกเว้ยคนอื่นหมอบเว้ยแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยล้อหลอกไม่ยอมหมอบ
ใครอ่ะ
ไอ้หัวแดงไอ้เหี้ยคูดเดอะริปเปอร์
อ๋อไอ้เหี้ยนี่
เอ้ยเอาแม่งเลยไอ้เหี้ยเอาแม่งเลย
ไอ้ต้องเอาเว้ย
ไอ้เหี้ยต้องเอามัน
คือไม่งั้น
แล้วบ๊อบมันให้
ถ้าไม่เอามันอ่ะมันก็จะทำตัว
ไอ้แฟรงค์บอกว่าให้เขาเสนอว่ารับ2 ล้านแล้วก็ให้นั่นน่ะมาหมอบไอ้บ๊อบบอกไม่เอา
เออแล้วพี่บอมมันจะเรื่องมากทำไมวะแก๊งมัน
แค่คนเดียว
อะไรก็คือ
แค่ให้คนเดียวมาหมอบ
ก็คือ
ไอ้เหี้ยนี่มันล้อหลอกเว้ยมันไม่ยอมทำไมไอ้เหี้ยนี่
มันคือใครวะไอ้คูดอะไรเนี่ยมันคือใครวะ
ไม่รู้
เราต้องยอมเนี่ยยอมให้แบบเรื่องมันผ่านไป
ไอ้คนที่ชอบมาป่วนมึงตอนเล่นงานร้านที่ฟรีดอมไอ้แฟรงค์ที่มันอยู่คนเดียวอ่ะเอาปืนมานั่งป่วนแล้วกูเล่นงานร้านสบายสบาย ที่แบบมันไล่ยิงเลี้ยวผ่านอ่ะ
อ๋อ
อ่ะมันเคยอยู่แก๊งเดียวพี่เหรอ
อยู่ DG ก็ที่มึงมี story กับ DG ตอนเป็นครอบครัว
เออเอาแม่ง
แล้วมันชอบเข้ามาแล้วก็มาป่วนพวกมึงอ่ะ
อ๋อที่เวลาจกยาจกอะไรมันชอบมาแทงอ่ะวัดไอ้วัด
อ๋อจะได้แป๊บเดียวขอแป๊บเดียว
ไอ้คนนั้นแหละ
มันคิดว่ามันเก่งอะเด็
แล้วไปคุยบ๊อบคุยไงอ่ะ
ก็บ๊อบก็ทรงเยอะก็แตกเลย
แม่ก็ไปคุยดีบอกว่าไอ้พี่เนี่ยไอ้ตีอ่ะมันต้องตีแน่อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าเงินอ่ะบอกว่าเอาแค่ 2M แล้วให้นั่นน่ะซีโร่ลาบแต่เขาบอกว่าเขาก็ต้อง protect คนในแก๊งงั้นคนในแก๊งจะมองเขายังไงเขาว่าไง
ไม่มันมางอนว่าที่บอกว่าบ๊อบเลียแทบตายลูกแก๊งมึนอ่ะเอาแม่งพูดเองอ่ะเลียแทบตายก็เมื่อวานอ่ะก็เลียแทบตายนะ
อ้าวไม่งอนเพราะไม่พูดใส่ให้ลูกแก๊งมันรู้ไงบ๊อบอาจจะไม่ได้ให้ลูกแก๊งรู้ไงเปิด
ไม่รู้ก็พูดไปแล้วอ่ะทำไงได้
ออกมาทำลับๆอ่ะ
ก็พูดไปแล้วอ่ะ
โอ้ยแก๊งอ่ะ
ไม่เขาเมื่อวานเขามาบอกว่านี่กูเลียขนาดนี้มึงยังจะตีกูอีกเหรอ
เราก็ได้ยินไงเกือบทุกคน
เสียหน้าลูกแก๊งไง
เอาก็พูดไปแล้ว
ไปหักหน้าเขากลางวงใหญ่ไง
พี่ไปหักหน้าเขาต่อลูกแก๊งเขา
ก็ลูกแก๊งมันหักหน้ากูอ่ะ
เออ
แต่ก็จริงนะ
เราแม่งแตกเลย10 ล้าน
มาถามด้วยดีอ่ะแต่โดนหักหน้า
ไม่มันให้เล่นสองสุดแค่ 2M
ไม่แต่ถ้า10 ล้านพี่ว่ามันเอามันพูดแล้ว
เอาแต่เอาแก๊งแตก
แก๊งแตกเลย
มันพูดแค่ตอนนั้นหรือเปล่าสุดท้ายก็ไม่
เดี๋ยวมันล้อหลอกพี่ว่าแบบเขาชอบล้อหลอกเว้ย
มันก็ตีแค่ถ้าเขาให้ตีมันก็ตีแค่นั้นอ่ะ
เดี๋ยวมันเปิดใช่ไหมพี่เพราะมันต่อยอ่ะ
ค่อยไปก็ไปตีเท่าที่เขาให้ตีก่อนก็ได้ว่ายังไงก็ไม่แตกหรอกก็แค่ประชดไปงั้นแหละเรื่อง
พี่บอกเขาชอบประชดแต่
มันก็เหมือนอาตี๋อ่ะเขาแล้วคิดดูเขาไปโดนแก๊งอื่นตีเขาพูดใส่แก๊งอื่นป่ะ
ไม่หาไปไม่ต้องตีก็ได้แฟงไปหาวิธีให้ยันนั่นมาหมอบก็จบละ
มันไม่หมอบหรอก
มันไม่พี่บ๊อบมัน protect มันไม่ยอมหรอก
แล้วยิ่งบ๊อบ
ไม่เว้ย
ไม่
คือไม่งั้นอ่ะเราก็ต้องให้มันหมอบเองเว้ยให้มันรู้สึกว่าตัวมันเองอ่ะผิด
ทำไมไม่หมอบทำไมหมอบถ้าจบกูเอาต่อนะ
ก็แก๊งแตกอ่ะ
ก็ใช่ไงพี่ก็ใช่ไงจนกว่ามันจะรู้สึกตัวเองมาถึงมาหมอบไม่ต้องให้พี่บ๊อบบอกไง
ไม่งั้นแก๊งมันก็แตกอ่ะ
นี่ถ้าสมมติว่ามันตีไปเสร็จปุ๊บใช่ป่ะมึงก็ค่อยไปเช็คมันอ่ะเจอมันมึงก็ลองดูอาการมันอ่ะยังมีอาการ
ก็เดี๋ยวให้พี่ปื้อไปแทง
เลยมันมีอยู่แล้วไอ้เหี้ยเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
ไม่ถ้ามีก็เอาอีกไง
มันก็
ขนาดไอ้เหี้ยแฟงตีไอ้แฟงตายยังหัวเราะเลย
คือมันต้องนี่เว้ยถ้าแก๊งไม่พร้อมอ่ะคนในแก๊งมันก็ไม่ควรมาทำตัวอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
เออเออจริงจริงครับพี่ใช่ใช่
เออเออจริงจริงจริง
คือมันก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเองอ่ะ
แล้วพี่บ๊อบจะปกป้อง เออเออจริงนะ
จริงนะจริงจริงจริง
อย่างถ้าเราไม่พร้อมเนี่ยไอ้พัดไปเปรี้ยวอย่างเงี้ยเรา
ก็ต้อง
เราก็ต้องโทษไอ้พัด
แล้วก็ไล่ไอ้พัดออกแก๊ง
ถ้าไม่พร้อมเราก็เปลี่ยนหนีเราโห
ไม่ก็
แต่พี่จะไล่เหรอเอาเคลียร์ก่อนแล้วพี่จะไล่
ไม่ยกตัวอย่าง
ก็ตัวอย่างไงหมายถึงส่วนมากแก๊งของเขาอะแต่ของเราไม่ใช่ไง
เออเออเราต้องตีดิพี่อย่าพูดอย่างนั้นดิ
เราพร้อมตลอดไงแต่หมายถึงว่ากรณีที่ถ้าสมมติว่าเราไม่พร้อมสมมติยกตัวอย่างเฉย
เออไปทีซีเลย
เอ้า
อ้าวทีซีไง
ก็เอาแตกเลยเอ้ยตามคนก่อน
บ้างก็ไปคุย
แต่เราคนเราคบกันได้
คุยก่อนเลย
มันเริ่ม สองทุ่ม 5เลย
เออมันเริ่มสองทุ่มนู่น
มีหนูก็มีใช่ไหมล่ะ
เอ้ยพี่ปื้อบอกเขารับเรื่องสองทุ่ม
ไม่
เราสองทุ่มค่อยไปคุยไหม
เอา
ไม่จะตกลงเวลาตีได้ไปคุยก่อนเลยก็ได้
เอาเรื่อง
แต่เผื่อขอให้ตีไว้เมื่อวานแล้วคน
พี่มาดีขึ้นดิพี่มาดีขึ้นดิ
พี่มาแต่เพื่อน
ไม่ ฟังก่อน อย่าไปพูดเรื่องงานร้าน
อ่าฮะ
เดี๋ยวซื้อไม่เรื่องไม่ได้
มึงเอาเหตุการณ์ตรงที่มึงโดนล้อหลอกตรงนี้พอ
โอเคโอเค
เพราะว่าถ้าพูดเรื่องงานร้านเขาจะปัดตก
โอเคโอเคโอเค
คนคุยอ่ะค่อยๆคุย
ค่อยๆคุยอย่าเพิ่งไปพูด
ผู้ใหญ่อ่ะต้องผู้ใหญ่อ่ะ
มึงตอบช้าๆไม่ต้องรีบ
ต้องผู้ใหญ่อ่ะใคร
ให้พี่มาดีคุยอย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยวคุยเองเดี๋ยวคุยให้เดี๋ยวคุยให้เดี๋ยวคุยให้
เจตนาแฟนบอกว่าไปคุยเรื่องงัดร้านแล้วทีนี้เขามาต่อยผมอะไรอย่างงี้ก็ได้มั้ง
พี่อย่าไปพูดถึงเลยเอาเรื่องนั้นเลย
เออแล้วเขาก็จะถามดีว่าเป็นงั้นไปคุยเรื่องอะไร
ต้องถามอยู่ดีเออ
เออก็จริง
ก็เอามาล้อหลอกเลย
ไม่รู้คุยเลย
ไม่แล้วไม่พูดเรื่องงานร้านแล้วเขาถามว่าไปคุยเรื่องอะไรอ่ะ
เริ่มจากเรื่องงานร้าน
เออ
ใช่
ไม่ก็บอกไปดีๆแต่ว่า
บอกว่าเรียกคุยเรื่องงัดร้านแต่ว่า
เออแต่ว่ามันล้อหลอกข้างนอกที่ไม่ใช่เรื่องงานร้าน
เขาจะปัดตกเพราะว่าเรื่องมันเกิดมาจากงานร้านก่อน
และเหตุการณ์
ไม่เรื่องมันเกิดจากที่มันล้อหลอกดี
แต่มันล้อหลอกต่อ
ถ้ามันในปากเสียงทั้งคู่มันน่าจะได้
เออก็ไปบอกว่าเพราะเรื่องมันเกิดจากว่า
มันหมัดตรงด้วยมันหมัดตรงใส่พี่ใช่ไหม
เกิดจากที่ไปบอกว่าเขามาตบ
ไม่เรื่องมันเกิดจากมันต่อยผม
เออหมัดมันตรงใส่พี่ผมอ่ะ
เอาต่อยเลย
โลดมา
พูดเรื่องอะไรแล้วมันต่อยมีลูก
ไม่ผมแทงก็จริงแต่ว่ามันเกิดมาแล้วมันต่อยผมมันก็คือสวนกัน
ใช่ใช่ใช่ก็คือมันหมัดตรงใส่พี่อ่ะ
เออ
พี่มาดีเดี๋ยวพี่เงียบเลยโอเคไหมเดี๋ยวเคลียร์ให้
อีกแล้วไง
ยัง
อ๋อ
โอเคโอเค ยังไม่มาเลยเขารับเรื่อง2 ทุ่มป่ะเนี่ยพี่
อ่ะทุ่มหนึ่งทีซีเปิดทุ่มหนึ่ง
มีคำตอบข้อนี้ไหม
หึ
ข้อไหนพี่
ถามว่าแล้วแทงแล้วจะไปแทงเขาทำไมตอนแรก
ก็มันล้อหลอก ก็ถือว่าสวนกัน
ตอนที่ไปคุยมันไม่ใช่งานร้านแล้วไปแค่ไปถามเว้ย
เออ เออ เออ
เออ
เออ เราก็พูดไปตามตรงเนี่ย พูดไปให้ครบก็จบแล้ว มันก็สวนกัน
ไม่ได้ก็เอาเรื่องอื่น
ทีซีอยู่ไหนวะ เฮ้ยเอาเผลอกดไมค์เฮ้ยไหนนี่ทีซีนี่เฮียโอ้โห
เรื่อง2 ทุ่มเขารับเรื่อง2 ทุ่มแฟง
ฮัลโหลว่าไงครับมีเรื่องอะไร
เขารับเรื่อง2 ทุ่มไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เ
ไอ้กางเกงมึงใส่กางเกงสีเนื้ออะไรของมึงเนี่ย
เอาเฮียบักอีกแล้วเหรอ
เออ
บัก
ฮัลโหลครับทีซีเขารับเรื่อง นี่แก๊งแหละซีเอส
นาย
ไอเนวแก๊งนี้ก็เหมือนแก๊งพี่สาวเองมั้ง
ตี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 
ใช่ไหม
ตีตี
แก๊งพี่สาวเองหรือเปล่า
ตี
ทีซีเขารับเรื่องกี่โมงอะครับ
ผมรอตั้งแต่6 โมงแล้วพี่ยังเขาไม่มาเลย
โอเคงั้นกลับก่อนก็ได้เดี๋ยวมาใหม่ครับ
เฮียกูไปดีกว่า รอตั้งแต่6 โมง
เดี๋ยวมาใหม่จดแคปก่อนนะ
เออเขารับเรื่อง2 ทุ่มไม่ใช่หรอ
เออเขารับเรื่อง2 ทุ่มเว้ย
ช้าจังวะ
เออ
แต่ไอเนวแก๊งนี้แก๊งพี่
เออแม่งรับ
มันจะมีเรื่องอะไอ้เนี่ย
ตีนะเอาให้หน่อยเอา
เอ้ย
เข้ามาที่นั่นแล้วพี่
อะไรของพี่ยังหนาเนี่ย
แล้วดิ
เนียวเนียวเนียว
ไอ้ดิวิวอ่ะ
พี่เดโชชอบมือ
เอาพี่ไปอยู่ไหน
ขึ้นดิ
เดี๋ยวพี่มาดี
ตรงไหน
นู่นไงตรงที่เก็บรถอะมือยาวเลย
เออแต่เมื่อวานเขารับทุ่มหนึ่งนะพี่
ขึ้นรถ
พี่จะเหม่อไปถึงไหน
อันนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วนะ ทุ่มครึ่งแล้วด้วย
เอ้ยไอ้แฟงมึงเห็นป่ะไอ้เฮียนั่นน่ะไอ้เฮียพี่เด่นแลนด์มาร์กน่ะยืนแอคสาวอยู่น่ะ
ไม่ มึงฟังเดี๋ยวนะไปหักหน้ามันดีกว่าไปหักหน้ามันดีกว่า
นี่เปลี่ยนจากกระหลักกะนี่นะ
ฮัลโหลเด่นแลนด์มาร์คเปลี่ยนจากอะไรไอเปลี่ยนจากแลนด์มาร์คมายืนตรงนี้แล้วเหรอ
เฮ้ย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 
ฮะเด่นแลนด์มาร์ค
เฮ้ยกูบอกมึงนะ ถ้ากูไม่ชนะมึงกูไม่เลิกตีมึงหรอกแค่นั้นเอง
โอ้ไม่โอ้น่าจะไม่ได้เลิกทีอ่ะไม่มีวัน
อะไรอะไรมึงเป็นอะไร
มึงเหงานะไม่มีคนตีอ่ะกูบอกนะมึงเหงานะมึงเหงาไม่มีใครตีกับมึงนะ
ไม่เอ้ยมึงกับใครเนี่ย
มี
เอา
มีไปไหน
บอกไอ้ลิงนะเหมือนตรงไหน
หน้ามึง
เหมือนยังไง เหมือนยังไงกูถามเหมือนยังไง
กูถ่ายรูปแล้วกูถ่ายรูปแล้ว
เหมือนยังไง
ลิงนี้กินมะพร้าว
เฮ้ยบอกมันพูดเพราะๆดีเอ้าเฮ้ยเฮ้ยโดนซ้อมนะโดนซ้อมนะมึงนั่งข้างหลังด้วย
ครับครับพี่ว่าไง
แฟงพาไปซ้อมไป
มึงพูดเพราะเหรอ
พาไปซ้อม
มึงพูดเพราะเหรอ
มันมึงพูดเพราะเหรอ
อื้อเหรอ
ด่ามึงพูดเพราะเหรอ
ลง
แม่งไล่กู
อ้าวไอ้ที่พูดหยาบ
เรื่องเมื่อกี้หัวกักมันเหรอวะพี่
น่าจะใช่ เอ้ยเออลืมพี่มาดีเฮียเอ้ยเดี๋ยวโดนพี่มาดีโดนด่าไอ้เหี้ย
แดก
ไป
ไอ้เหี้ยเหี้ยลืมพี่มาดีไอ้สัตว์เดี๋ยวพี่มาดีโดนด่า
ไม่แต่แทงไปไม่ได้นะแทงไปไม่ได้นะ ก็ต้องปล่อยนะ
พี่มาดีขึ้น
ยาวนะ
อยู่ไหน
อยู่สภาเลยพี่ยาวเลย
เดี๋ยวรอย
เออต้องปล่อย เดี๋ยวแกก็มาแหละ เดี๋ยวแก
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยหัวหน้ามึงไปไหนวะ
นอนนอนนอนอยู่แป๊บนึง
เอากล้วยมั้งปล่อยไหม
แล้วไปเอามะพร้าวอยู่ปีนต้นมะพร้าวอยู่
เฮ้ยไอ้ลิงเอ้ย
เฮ้ยพูดจาไม่ได้ญาติมึงปากเสีย
เฮ้ย
มึงเอา 2M ไหมเนี่ย
มึงกับใครมึงกับใคร
เอาครับพี่ว่าไงครับว่าไง
คืนนี้เอาเปล่าคืนนี้เอาเปล่าสัก 2M
คืนนี้เล่นอยู่ พรุ่งนี้ได้ไหมล่ะ
ก็ต่อเลย
ไม่สักเที่ยงคืนอ่ะเอาเปล่า
เที่ยงคืนไม่นอนเหรอ
อะไรครับ
ไม่นอนเหรอ
เอาเสือก
ไม่ฝามคนในแก๊งกูผมไม่นอน
เอาล้อหลอก
เอาโทษครับโทษทีพี่โทษที
เอาไหมครับคืนนี้เอาพรุ่งนี้ก็ได้
ติดฟันกล้วยติดฟัน
เอา
นะครับ
เอาโทษครับกี่โมงครับกี่โมงครับพรุ่งนี้กี่โมงดี
เฮ้ยพรุ่งนี้มีนัดอะไรวะ
โอ้เอาเยอะ
อุ้มหน่อย
มีนัดกินข้าวกับหญิง
ไม่เราได้ตีกันตลอดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงสกิดคือเล่น ไม่ติ๋มไม่หนี
ดี
2M 2M แถมกล้วย
2M พรุ่งนี้เอ้ยพรุ่งนี้ 2M
กี่หวี
3 ทุ่ม 3 ทุ่ม
3 ทุ่มกี่ไฟห้าไฟ
5 ไฟครับ
ได้เสมอจุ๊บ
อีเหี้ย
ติด
มันจะแกล้งบ้าทำเหี้ยอะไรวะ
มันแกล้งบ้าแล้วมันบ้าไม่มันโดนมึงฟังนะมันโดนเราตีจนมันบ้าไปแล้วอ่ะสมองแม่งกลับอ่ะ เหมือนพวกสมองกลับอ่ะ มันไม่ได้ล้อหลอกนะนั่นคือมันเป็นอย่างนั้นจริงนะ มันสมองกลับไปแล้วไอ้เหี้ยโดนเราตีจนมึนจนอะไรอ่ะ
จริงอ่ะจริงอ่ะ
โดนด่าจนแบบ สมองกลับ
พี่ไอเธอร์อ่ะ
เออเนี่ย
ก็ได้แล้วไงวันนี้ได้จริง
แม่งอยู่ดีๆมารักกูเฉยไอ้เหี้ย
สภาบอกได้
ไม่สบาย
ไอ้เรื่องมันได้อยู่แล้ว
ชัวร์เปล่า
ชัวร์ พี่ไปหาพี่เนยไหมพี่เนยตอนนี้เขาเหมือนแฟนเขาเล่นชู้แล้วเขาเพิ่งรู้ตัว
แล้วแฟนเองอ่ะ
ไม่มี เอ้ยหรือว่ามิวดีคนนั้นคือป้าของมิวทีไว้หน้าลิงอ่ะกูเห็นอยู่ด้วยกันไม่หยุดเลย
ไม่คนนั้นแหละ
มีสิทธิ์มาพี่มาดี
ไม่
ฮะไอ้เหี้ยหน้าลิงคือป้าเขาเหรอ
ไม่ น่าจะ
แฟนเขา
แฟนเขา
ไม่เขาบอกเป็นป้าคนในแก๊งอ่ะ
เขาแกล้งเองเหมือนกันแหละ
ว่าแฟนเขานะ
ยังมาเหี้ยหน้าลิงไว้
เออ เฮ้ยไปจกยาดีกว่าเว้ย
นั่นแหละพี่เนยอยู่ข้างหลังนะ
ไหน
ไอ้ตรง
เนื้อมันร้องไห้นะไปดูมันดิ
ต้องไม่เอกต้องไม่เอก
เฮ้ยไอ้วีระไอ้เทพบุตรแลนด์มาร์คมาดิ
เดี๋ยวมากินข้าวแป๊บ
เฮ้ยเรียกไม่ได้ยินเหรอเอาควักอาวุธเหรอ
แทงกันเลย
เบาเหรอเบาเหรอ เบาเหรอนาย เอาลูกพี่นายยังไม่เบาเราเลยนะเฮ้ย ฮัลโหล อ่ะได้ยินไหมได้ยินได้ยินย่อทีนึงอ่ะเต้นเต้นดิเต้นดิเต้นดิ เต้นให้ดูหน่อย เต้นให้ดูหน่อย เอาจะเต้นไม่เต้นเฮ้ย เต้นให้ดูหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเคลียร์กับเพื่อนมึงดิเนี่ย
อะไรนะ
เคลียร์กับเพื่อนมึงดิ
ทำไม
บอกให้มันเต้นดิกูอยากดูคนเต้นเนี่ย
มันเต้นไม่มันเต้นไม่เป็น
อ่ะงั้นมึงเต้นอ่ะงั้นมึงเต้น
มันไม่มีสเต็ป ไม่เป็นเหมือนกันว่าจะไปเรียนอยู่
ท่า ท่า16
ไม่ว่าจะไปเรียนอยู่
ท่า16
เรียนวันนี้แหละเรียนวันนี้เลย
ต้องไปเรียนเต้นก่อน
วันนี้แหละวันนี้เลยวันนี้เลย
ท่า
มันไม่มีครูสอนเต้นไหมอ่ะ
เนี่ยท่า16
ไหนเป็นครูสอนเต้นให้ได้ไหม
ทะลึ่งท่า16
เอ้าก็เต้นไม่เป็นมันต้องสอนเต้นมันต้องไอ้นี่มันต้องเรียนเต้นก่อน
ล้อหลอกเหรอ
คนเรามันจะมาเต้นเลยไม่ได้ล้อหลอก
เต้นเร็วๆท่า16เอางั้นอย่าให้เห็นมึงเต้นนะอย่าให้เห็นมึงเต้นนะ
คนเรามันจะอ่ะไม่เคยเต้นครับ
อ่าได้ ถ้ากูเห็นมึงเต้นกูตีเลยนะ
ได้ก็ไม่ได้ก็คือยังไม่เคยเรียนเต้น มันต้องมีครูสอนก่อน
ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้หัวหน้ามึงเต้นงั้นแหละ
รถกูไปไหนนะ
ว่า